วันนี้เราต้องมาทาสีให้ลูกค้าที่คอนโดห้อง8/482 กันนะวิน
ห้องใหญ่ไหมจอน ลูกค้าเลือกเฉดสีไหนมาราจอน
เลือกเฉดสีชมพูแบบสดใสมากวิน สีสวยอยู่นะ
ถึงห้องลูกค้าละ สีตัวนี้ใช้ดีอยู่นะวิน แบรนด์ TOA ดีจริงจอน ที่บ้านก็ใช้ตัวนี้อยู่ สีสดใสสบายตามาก ชื่อรุ่นว่า TOA 4 Seasons ใช่ไหมจอน ใช่เลยวิน ลูกค้าเลือกมาได้ถูกรุ่นจริง ๆ มันทนแดดทนฝนด้วยนะ ถังสีก็สวยงาม ทาสีออกมาก็สวยงาม เหมาะกับสีที่ลูกค้าเลือกไว้จริง ๆ ทาออกมาก็สวยงดงาม จัดออกตามสไตล์ของลูกค้า
และสามารถไปสั่งซื้อที่ร้านโทปินัสใกล้คอนโดลูกค้าแล้วด้วยนะวิน
สีตัวนี้มีชนิดกึ่งเงา ชนิดด้านภายนอก และชนิดด้านภายในอย่างเดียวนะวิน
ดีเยี่ยมเลย และมีหลายเฉดสีด้วยใช่ไหมจอน
ใช่แล้ววิน นี่ไง ทาออกสีสดงดงาม สนใจสามารถไปสั่งซื้อที่ร้านตัวเพนได้เลยวิน
โอเคเลยจอน ตอนนี้ทาเสร็จแล้ว ไปแล้วนะจอน เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย